สำหรับคลิปนี้นะฮะจะไขข้อข้องใจจะได้รู้ไว้ไม่โง่ระหว่างที่เราจะเลือกรถ Toyota Noah กับ Toyota Voxy ครับหลายๆคนสงสัยว่ามันแตกต่างกันยังไงครับคลิปนี้มีคำตอบไขข้อข้องใจสำหรับคนที่กำลังจะสนใจรถทั้ง2รุ่นนี้แบบกระจ่างนะฮะกับสำหรับคลิปนี้รู้ไว้ไม่โง่ EP นี้ครับ Toyota Noah และ Toyota Voxy ครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเจ้า 2 ตัวนี้เปรียบเสมือนเรือธงของรถ Toyota Alphard ครับ Toyota Alphard Vellfire เป็นอย่างไร Noah กับ Voxy เลียนแบบตามกันมาเป๊ะๆเลยนั่นคืออะไรรู้ไหมฮะเป็นรถตู้ไซส์เล็กที่แบ่งแยกเป็น 2 สไตล์ครับสำหรับเจ้า Toyota Noah เนี่ยยังคงความคล้ายกับ Alphard อย่างหนึ่งครับคือมีความหรูหราและสะดวกสบายภูมิฐานครับส่วนฝั่งซ้ายครับ Toyota Voxy จะเปรียบเสมือน Toyota Vellfire ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากกว่าตัว Toyota Noah ครับสำหรับในประเทศญี่ปุ่นครับต้องบอกแบบนี้ว่ารถ Toyota Noah เนี่ยจะมีปริมาณเยอะกว่าเพราะคนที่ส่วนใหญ่ชอบใช้รุ่นนี้เพราะมันมีตัวเลือกรุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกให้ฟังแล้วกันนะฮะส่วนฝั่งซ้าย Voxy เนี่ยเราจะเห็นคนในประเทศญี่ปุ่นใช้เนี่ยจะเป็นรถที่เขาใช้ในครอบครัวของเขาเองแล้วก็จะเป็นฐานอายุจะเป็นวัยรุ่นกว่าแล้วก็เอาไปตัดแต่งนะฮะมี part เยอะมากในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราไปงานออโต้ซาลอนจะเห็นรถรุ่นนี้ใส่ชุดแต่งเยอะกว่าเจ้าตัว Toyota Noah นะครับทั้ง2รุ่นนี้ทัศนวิสัยการขับขี่เหมือนกันเดะไม่ได้แตกต่างครับแล้วแต่ความชอบสำหรับคนที่กำลังสนใจรถ2รุ่นนี้ครับสำหรับผมนะผมบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคุณต้องการรถ ตู้ที่จะใช้ในครอบครัว2รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับในครอบครัวที่ไซส์เล็กนะแต่ทั้งการภูมิฐานหรือครอบครัวใหญ่นั่งสบายนั่งนิ่มหรูหราภูมิฐานกว่านี้ก็ต้องเป็น Alphard และ Vellfire กันครับแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันลึกๆเลยสำหรับเจ้า Toyota Noah และ Voxy กันครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถ2รุ่นนี้แตกต่างอะไรกันบ้างครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้ารุ่นของเครื่องยนต์เนี่ย มีอยู่2ตัวด้วยกันครับคือเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาจะขนาด 2,000 ซีซีทั้ง2ตัวเลยครับแต่ถ้าขนาดเครื่องยนต์ของเบนซินไฮบริดจะอยู่ที่ 1,800 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน วิ่งไม่ต่างกันน้ำมันกินเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดอยู่ที่รูปทรงข้างนอกแล้วครับในส่วนของตัวเบาะครับตัวเบาะง่ายๆครับตัวเบาะเนี่ยเราแบ่งย่อยเป็น2แบบแล้วกันรุ่นแรกเขาเรียกว่ารุ่น7ที่นั่ง7ที่นั่งจะเป็นตัวเบาะที่แยกซ้ายขวาครับเหมือน Alphard และ Vellfire อย่างที่2ครับเวลาที่คุณไปญี่ปุ่นครับผมได้เช่ารถไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือเจ้า Noah หรือ Voxy ที่เคยใช้เนี่ยเขาจะมีรุ่นให้นั่งเป็น8 seat 8 seat คือจะเป็นแถวตรงเลยนะครับก็จะมีหลายรุ่นแล้วกันสามารถกดเลือกได้ตอนที่คุณซื้อรถที่ประเทศญี่ปุ่นครับแต่ประเทศไทยไม่ได้รับความนิยมครับส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นเบาะแบบนี้กันเข้ามาทั้งหมดถ้าเป็นเบาะแบบนั้นมาจะค่อนข้างขายไม่ได้นะครับเรามาพูดถึงรุ่นย่อยของรถทั้ง2รุ่นนี้ดีกว่าเริ่มจาก Toyota Noah หน่อยดีกว่าครับ Toyota Noah มีถึง5รุ่นย่อยด้วยกันครับรุ่น X คือรุ่นเริ่มต้นที่เรานำมาขายมีทั้งเบนซินและเบนซินไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ 2,000 กับ 1,800 นะครับถัดจากรุ่น X ที่เราขายครับก็จะมีในรุ่นของรุ่น G รุ่น Z นะครับ ขยับในรุ่นที่สูงขึ้นมาหน่อยจะเป็นรุ่น SG กับ SZ นะครับ ส่วน Toyota Voxy มีอยู่แค่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือ SG กับ SZ ครับ เครื่องยนต์มี 2 ตัวด้วยกันคือเบนซิน 2.0 กับเบนซินไฮบริด 1.8 ครับ ส่วนใหญ่คนที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะเอาอาจจะไปใช้ในเรื่องของทำตัว Wheel Cap อันนั้นก็เป็นออปชันแตกต่างกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกในส่วนต่างๆกันต่อครับ มาเทียบความแตกต่างระหว่าง Voxy กับ Noah แบบชัดๆเลยครับ เราเริ่มจากไฟหน้าก่อนดีกว่าครับ เราเริ่มจากจุดสังเกตคือไฟเลี้ยวก่อนแล้วกัน ไฟเลี้ยวเนี่ยเราเปิดไฟขอทางเราจะเห็นเลยครับ อันนี้จะมีความเป็นเส้นยาวกว่า คล้ายๆกับ Vellfire ส่วนด้านขวา Noah ครับจะมีความเล็กๆ ดูมินิมอลมินิมอลหรูหรา luxury ครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ของ Noah จะอยู่ด้านบน แต่ถ้า Voxy จะลงมาข้างล่างหน่อยเกือบติดกันชนครับ อันนี้ก็ให้ความสว่างเหมือนกัน มี 3 ลูกแก้วเหมือนกัน 1 2 3 เป๊ะ นะฮะ ให้ความสว่างเหมือนกัน หลังจากนั้นมาฮะ Running Time Daylight Noah มีแค่นี้ แต่ Voxy ฮะ มีเต็มดวงเลยฮะ สวยๆครับ รวมไปถึงนะฮะ ไฟตัดหมอกด้านล่างคุณเห็นไหม ไฟตัดหมอก Noah จะใช้ได้จริงดูสว่าง แต่อันนี้ทำมาเพื่อดีไซน์ครับ เป็นไฟคริสตัล แต่ถ้ารถมันเก่าๆไปเนี่ย คนไม่รู้นึกว่าแตกแล้วเนี่ย เหมือนเป็นรอยแตกลายงานนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นดีไซน์ของมันสำหรับเจ้า Toyota Voxy นะครับ จุดสังเกตง่ายๆสำหรับเครื่องยนต์เบนซินธรรมดากับเบนซินไฮบริดครับ นี่โลโก้เบนซินไฮบริดจะเป็นสีฟ้า โลโก้ที่เป็นโตโยต้าธรรมดาจะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินธรรมดานะฮะสำหรับ 2 คันนี้จุดสังเกตง่ายๆนิดเดียวสำหรับหน้ามันครับ ดูไหมฮะ ข้างซ้าย Voxy จะมีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตกว่า มีลูกเล่น detail รายละเอียดเล็กน้อยพวกกระจังหน้าต่างๆนะครับ แต่ฝั่งขวา Noah จะมีความเป็น luxury เรียบหรูผู้ใหญ่ดูดีนะฮะ ก็เปรียบเสมือนกับอันนี้สาววัยรุ่นแล้วกัน อันนี้สาววัยกลางคนและที่มีความเพียบพร้อมครบหมดแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้รถ 2 แบบนี้ 2 สไตล์ก็เลือกกันนะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของล้อแม็กแล้วกัน ลายเหมือนกันมองด้วยตาเปล่า แม่งเหมือนกันเดะแต่ต่างกันแค่สีครับ เฉดสีของรถ Toyota Voxy จะมีความเป็นสีเทากัน metallic ครับ เพื่อความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนฝั่งขวาเรียบหรูดูดี สีเงินตัดกับสีดำครับ ตามสไตล์ความหรูหรานะครับ ซึ่ง Toyota Noah ให้มาแบบนี้แต่ล้อลายเดียวกันแต่ต่างกันแค่สีครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ ตัวรุ่นที่เรามาขาย Noah X เนี่ยมาเป็นล้อกระทะนะฮะ ก็ถ้า Voxy มันมีก็คงเหมือนกันแหละนะครับ อันนี้ในเทียบในเรื่องของความที่เป็นรถตัวท็อปทั้งคู่นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันครับ มีความแตกต่างกันแบบชัดเจนนะครับ เหมือน Toyota Alphard และ Vellfire เลยครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ เวลาที่คุณเห็น Toyota Alphard จะเป็นไฟท้ายแดง ถ้าเป็น Vellfire จะเห็นเป็นไฟท้ายแบบสีโครมิเนียมออกเทาๆ เงินเงินนะครับสองอันนี้ทำมาแตกต่างเหมือนกันครับ เหมือนตามรุ่นพี่เลย Toyota Noah จะเป็นแถบสีแดงแบบนี้ครับ แต่ได้ความเป็น LED และไฟเลี้ยวนะฮะในส่วนของด้านหลังของ Voxy ครับไฟเนี่ยจะมีลูกเล่นตัว X มีลวดลายมากขึ้นเห็นละเอียด detail ครับแต่หลอดข้างในเป็นสีส้มส่วนไฟด้านหลังเนี่ยเป็นในหลอดของ LED วิ่งยาวแต่เวลาที่ปิดไฟลงไปตัวเลนส์จะเป็นเลนส์สีขาวหรือเทาหรือมีเนียมแบบนี้นะฮะในส่วนของโลโก้จะเขียนเลย Voxy ฝั่งนี้ก็จะเขียนเลยครับ Noah ซึ่ง แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงวิ่งมาชัดเจนครับโลโก้ไฮบริดก็เหมือนกันทั้งหน้าและก็หลังเป็นสีฟ้านะฮะส่วนเบนซินธรรมดาจะเป็นสีธรรมดาเลยนะครับส่วนกันชนเหมือนกันหมดเลยอ่ะไฟทับตรงทับทิมเหมือนกันทุกอย่างเลยสปอตไลท์น่าจะใช้อะไหล่ part เดียวกันได้หมดนะครับแต่ส่วนของคัน Noah เนี่ยมันมีชุดแต่งมาแล้วมันก็เลยมีเรื่องของ side skirt โครเมียมต่างกันออกไปนะครับอ่ะฝาท้ายต้องบอกแบบนี้ครับว่าฝาท้ายคันนี้มีในเรื่องของ option แล้ว อันนี้เป็น option ฝาท้ายเหมือน Alphard แล้ว Vellfire นะครับ ส่วน Noah คันนี้ไม่มีมาแต่สามารถ add on งาน OEM จากประเทศ China ใส่เข้าไปได้นะครับสำหรับ option นี้นะครับก็ลอง weigh กันดูนะครับว่าชอบแบบไหนยังไงนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของภายในกันเดี๋ยวว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ส่วนของภายในเรื่องเบาะแล้วกันเราเจาะลึกในเรื่องของเบาะแล้วกันว่ามีความแตกต่างกันยังไงมองด้วยสายตาเปล่าถ้าไม่มีจอเทียบจำไม่ได้แต่วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้เป็นความรู้เกร็ดๆน้อยๆที่ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะ แต่ รู้ไว้ไม่โง่ครับอ่ะเรามาดูในส่วนของเบาะครับเบาะ Noah จะลายใกล้ๆเคียงกันตัวลายเนี่ยจะมีความเล็ก ในเรื่องของตารางต่างๆนะฮะแล้วก็ stitching ต่างๆจะเป็นสีขาวออกเทาๆนะครับตัวเบาะลายกลางเนี่ยจะมาสุดแค่ตรงนี้ครับ ยังเหลือตรงที่พักน่องเนี่ย เป็นหนังอยู่นะครับเบาะอันนี้คือเบาะรุ่นท็อปนะถ้าเป็นเบาะตัว X เนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานนะครับในส่วนของตัว Voxy จะมีความสปอร์ตกว่ารอยที่เป็นตารางมันจะใหญ่กว่า stitching เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับตัวเบาะเนี่ยลามมาถึงตัวรองน่องเลย นะฮะ ตรงน่องหน้าแข้งไอ้หน้าน่องตรงนี้นะฮะข้างหน้าเลยเป็นลายตารางครบหมดนะครับซึ่งมันมีความสปอร์ตกว่าในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามีรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกว่า Toyota Voxy มันมีความสปอร์ตกว่านะครับในส่วนของอย่างอื่นภายในพวกเบาะน่งเบาะหน้าไม่ต่างกันครับไม่มีระบบไฟฟ้าอันนี้แต่ตัดในเรื่องของความสะดวกสบายออกนะครับแล้วก็ทำในราคาที่รับจับต้องได้ลดต้นทุนแล้วก็ทำให้มันคุ้มค่าคุ้ม cost ในราคาที่แบบทุกคนสามารถเข้าถึงกับรถ Toyota Voxy และ Noah ได้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของออปชันดีกว่าว่าสามารถ add on อะไรเพิ่มได้บ้างสำหรับเจ้ารถ2รุ่นนี้ที่เวลาที่คุณซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมออปชันมันต่างกันจังเลยทำไมมันมีนู่นมีนี่ราคามันแตกต่างกันไปจะได้รู้ไว้ไม่โง่ครับ เรามาไขข้อข้องใจกันอีกเรื่องนึงครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถยนต์ Toyota Voxy และเป็นปัญหามากๆนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยากได้ตัวเกียร์ไฟฟ้ามันเป็นรุ่นใหม่ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันก็เป็นเกียร์อย่างเงี้ยเหมือนกันแหละแต่ถ้าสมมติคุณอยากจะได้ออปชันเพิ่มที่ต้องจ่ายเพิ่มเป็นกล้อง360องศามีระบบช่วยถอยจอดช่วยการขับขี่เกียร์ก็จะเป็นหัวไฟฟ้ามูลค่าที่คุณต้องจ่ายเพิ่มประมาณ 100,000 40,000 เยนนะครับต้องบอกแบบนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นใหม่นะมันเป็นออปชันเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนจอมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น8นิ้วนะครับลำโพง6จุดแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นไม่สามารถใช้เป็นภาษาไทยได้ฟังคลื่น FM ได้แค่90แต่ถ้าอยากจะกดออปชันที่เป็น Original ตัวท็อปสุด top option สำหรับจอเจ้ารถ Toyota Voxy นะครับสามารถกดได้ถึง10นิ้ว ลำโพง12จุด นะฮะเสียงมันก็จะครบรอบ surround ครบมากกว่านี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันสำหรับผมเฉยๆผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ ในบ้านเราเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย2 map ใช้ไม่ได้3นะครับก็ฟัง FM ได้แค่90นะครับสุดท้ายก็ต้องมาถอดเปลี่ยนอยู่ดีผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นอะไรแต่แค่ตัวลำโพง12จุดมันก็เป็นลำโพง built-in มาสามารถ add on ให้มันเฟี้ยวขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของออปชันเพิ่มเติมที่เราสามารถ add on ได้จ่ายเพิ่มประมาณ 200,000 เยนนะครับแต่พวกนี้มันก็เวลาที่ซื้อหรือว่าตอนที่เรานำรถเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะ config อะไรได้มากเพราะส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ประมูลจากต่างประเทศนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องออปชันตัวรถที่ add on กันเพิ่มมากขึ้นหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมรถรุ่นนี้ราคาต่างกันทำไมท่านี้เท่ากันทำไมที่นู่นราคาถูกกว่าทำไมที่นี่ราคาแพงกว่าต้องบอกแบบนี้ครับว่าแต่ละคันไม่ได้ออปชันที่มาเต็มนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องของ Heads Up Display คุณต้องจ่าย 100,000 เยนนะ Heads Up Display คืออะไรคือ มาตราวัดที่สะท้อนที่กระจกจ่ายเพิ่ม 100,000 เยนนะครับในส่วนของเรื่องประตูเลื่อนไฟฟ้าต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้มีเลื่อนไฟฟ้ามาทุกคันนะคุณต้องจ่ายเพิ่มนะครับอีกประมาณ 70,000 กว่าเยนถูกมากนะถ้าทำในไทยเราชุดหนึ่งเกือบแสนนะครับแต่นี่จ่ายเพียง 60,000 กว่าเยนนะครับแนะนำว่าให้กดมาเลยไม่อยากไปงกเลยครับมีให้ครบหมดแล้วนะครับในเรื่องของระบบไฟก็สามารถที่จะ add on ในเรื่องของระบบ AHS ก็คือเวลาที่รถสวนมาสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับเป็นไฟแบบ LED auto อัตโนมัติครับอันนี้ก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณสัก 60,000 กว่าเยนก็บอกแล้วก็จ่ายหมดอ่ะถ้าอยากได้ออปชั่นเพิ่มมันก็จ่ายหมดนะครับในส่วนของบันไดข้างก็จ่ายเพิ่มอีก 30,000 กว่าเยนถูกนะซื้อที่เมืองไทยแม่งแพงมากถ้าไม่ได้ซื้อพร้อมรถนี่แพงมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็กดมาบ้างไม่ได้กดมาบ้างนะครับตามออปชั่นไปแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีรถบางล็อตที่มันมาพร้อมกันเยอะๆที่300ได้รถมาแบบเต็มๆเลยมันก็จะได้มีการกดแบบ Happy Meal อ่ะชุด Happy Meal ไก่1บวกเฟรนช์ฟรายบวกอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนกันก็จะเป็นออปชั่นมีนี่นี่นี่มาให้ครบหมดอันนั้นก็จะเป็นในชุดแบบ Happy Meal นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าออปชั่นที่คุณพูดนี่ยังไม่รวมภาษีนำเข้านะครับโดนจำแนกแจกเป็น ส่วนๆเลยนะครับ เช่น Heads Up นี่ต้องบวกภาษีเท่าไหร่นู่นเท่าไหร่ตามออปชันของตัวรถเลยนะครับ จึงทำให้ราคามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เราพูดถึงเครื่องยนต์กันไปบ่อยแล้ว 2,000 กับ 1.8 เราพูดถึงตัวเกียร์แล้วกัน เกียร์เครื่องยนต์เบนซินนะครับจะเป็น Direct CVT มี ตัวจำนวนของ speed เนี่ยอยู่ที่ 10 speed ในเครื่องยนต์ของเบนซินธรรมดา ส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะจะเป็นตัวที่มีอยู่ 6 speed ด้วยกัน เครื่องยนต์ไฮบริดจะมีเกียร์ให้เลือก 2 แบบ เกียร์ไฟฟ้ากับเกียร์แบบนี้เกียร์ไฟฟ้าคือหัวเรียวๆกับเกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์แบบนี้เกียร์ธรรมดาไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะคือเกียร์ออโต้รูปทรงธรรมดา นะครับมีให้เลือก 2 แบบเฉพาะตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ภายนอกเป็นเรื่องสำคัญครับ การเลือกสีครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า Toyota Noah มีให้เลือกทั้งหมด 7 สีครับ สีที่ผมรู้สึกชอบมากๆคือสีแดง และในตลาดผมยังไม่เคยเอาเข้ามาขายเลยครับ ตัวสีแดงเนี่ยสวยมากสำหรับผมรู้สึกว่าเป็นสีแดงที่มีสัญลักษณ์แบบ โดยเฉพาะเหมือนรถ Toyota Alphard Vellfire นะฮะที่เคยทำสีแดงออกมาเป็นแดงเบอร์กันดี้ซึ่ง Noah ผมเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นสวยมากสำหรับเจ้าตัวสีแดงและมีปริมาณน้อยมากๆนะครับ ส่วน Voxy มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันครับ สีที่ขายดีที่สุดสำหรับเจ้ารถ 2 รุ่นนี้คือสีขาวครับ สุดท้ายนี้เราต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราขาย Toyota Noah ตัว X Hybrid เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะหนึ่งเราทำราคาที่ถูกครับ แต่วันนี้ Voxy ในราคาที่โดดเนี่ยต้องเปรียบเทียบกันแล้วกันครับว่าความสปอร์ตออปชั่นต่างๆ มันมีความแตกต่างกันอยู่ในตัวนั้นด้วยสำหรับใครที่กำลังสนใจรถตู้ไซส์เล็กที่คุ้มค่าคุ้มราคาก็ลองพิจารณาดูครับ มันมีตัวเลือกหลายตัวเลือกวันนี้ผมเอา Noah กับ Voxy มาเทียบ และมันยังมีรุ่นอื่นๆ อย่างเช่น Nissan Serena Honda Step Wagon มาเปรียบเทียบให้คุณฟังได้อีกนะฮะ เดี๋ยวรอเราคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้ ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจและกำลังเล็งรถเจ้า 2 รุ่นนี้อยู่ จะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นครับว่าเราจะไปทางที่เรียบหรูดูดี หรือจะไปในทางที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบ Voxy นะครับก็สามารถเลือกกันได้เลยครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์และชอบกดแชร์ออกไปหน่อยฮะเป็นกำลังใจให้เราหน่อยละกัน หรือใครที่ดูแล้วอยากสนับสนุนเราครับก็เข้ามาติดตามแฟนเพจ 300 Garage นะฮะช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ต่างๆ ติดตามพวกเราได้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย หรือใครที่สนใจรถยนต์นำเข้าก็แวะเวียนมาที่ 300 Garage นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าโปรโมชั่นตอนนี้อัปเดตใหม่ละกันเรา warranty รถยนต์ Import Car นำเข้าของเราในเรื่องของโตโยต้านะฮะ warranty 100,000 กิโล 5 ปีไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆ รวมไปถึงช่วงล่างด้วย ระบบไฮบริด 5 ปี 100,000 โลเหมือนกันครับ ที่สำคัญครับ เรามี maintenance 300 Smart Care maintenance 50,000 กิโล เช็คระยะ 50,000 กิโล ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านท่านครับ รวมไปถึงการ warranty ด้วย warranty ซ่อมศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดตามมาได้ติดต่อมาได้มีของแถมให้คุณเพียบสำหรับใครที่สนใจรถยนต์ Import Car จาก 300 Garage ครับสำหรับวันนี้แชมป์300 ไปก่อนครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้แชมป์300 ขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับรู้ไว้ไม่โง่ครับ สวัสดีครับ